สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนหลอดก็จะมาขัดกระทะให้ดูนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ประมาณหนึ่งขีดผงชูรส
ใส่ผงชูรสไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
คนๆเอา
จ้า แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราค่อยมาขัดกัน
เดี๋ยวเราต้องมาขัดกันนะคะ
ว่ามันจะออกหรือเปล่า เราก็ใช้ช้อนเขี่ยๆให้ทั่วก่อนนะคะ เพื่อที่ทำให้สารมันกัดกระทะออกค่ะ ใช้ฝอยลงไปขัดเลยนะคะ ขัดถูเบาๆค่ะ ใช้แรงนิดนึงค่ะ ขัดไปเรื่อยๆ ขัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้คราบที่เกาะฝังจะได้หลุดออกมาเรื่อยๆค่ะ อ่า ก็ขัดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ใช้แรงถูนิดนึงนะคะ
เริ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ
สังเกตดูน้ำค่ะ เริ่มจะดำๆแล้วนะคะ
แล้วก็เริ่มออกมาดำๆเลย
คราบที่ฝังกำลังเริ่มออกค่ะ
ขาวขึ้นมานิดนึง
วิธีนี้ฝนหลอดก็ยังไม่เคยทำนะคะ เรามาลองดู มารอลุ้นกันว่าจะออกหรือเปล่า น้ำดำมากแล้วค่ะ น้ำดำแล้วเราก็เตรียมแล้วนะคะ เตรียมเทน้ำออกค่ะ แล้วเราก็ล้าง ล้างน้ำ เราก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไปขัดใหม่เลยค่ะ
ใส่น้ำยาล้างจาน ขัดต่อเลยนะคะ
ใส่น้ำยาลงไปแล้วก็ถูนะคะ ค่ะ
ดำขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
คราบดำๆเริ่มออกมาจากตัวกระทะแล้วค่ะ อ่า ล้างออกเลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วจ้า โอ้โห ขาวเหมือนกันค่ะ ใช้ผงชูรสนะคะ
ขึ้นมาแล้วค่ะ
วิธีนี้ได้ผลค่ะ
ขอบคุณได้เห็นบอกเลยว่ารีวิวนี้ผงชูรสได้ผลนะคะ
ใครมีวิธีไหนที่ลอง
ฝากติดตาม
ใครมีประสบการณ์ยังไง
กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บอกต่อกันได้นะคะ
ฝนหลอดชาแนลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ